สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ มาพบมาพ้อกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเหมือนเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางเลขลาวมาฝากค่ะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ งวดวันพุธที่ 20 สิงหาคม 2568 นะคะ โดยคลิปนี้จะมัดรวมให้ทุกท่านได้ดูกัน 4 สำนักในคลิปเดียวเลยเนาะยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะเซียนสองก็ฝากทุกท่านทุกคนเนาะช่วยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วท่านไหนยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า 4 สำนักในคลิปนี้จะมีใครบ้างนะคะ แล้วก็ทั้ง 4 สำนักปล่อยทีดีทีเด็ดอะไรมาฝากเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องนะคะ เป็นคลิปแรกเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาพบมาพ้อกันช่วงเวลาเที่ยงเที่ยงเซียนส่องถ่ายคลิปอยู่นะคะ ใกล้จะเที่ยงนะคะ ตอนนี้ 11:30 นแต่ว่าคิดว่ากว่าจะลงคลิปเสร็จนะคะ น่าจะประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะคะ เพราะว่าวันนี้อินเทอร์เน็ตช้านะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ แล้วก็ เพิ่งว่างนะคะเพิ่งว่างมาตั้งกล้องถ่ายคลิปนะคะ ยากสันนี่คุณพ่อคุณแม่ยากขายเนื้องัว บุญนำโชคพามาเป็นสาวขายเนื้อได้เหี่ยวนี่โอ้ยมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่ละแวกพิบูลรักษ์นะอำเภอพิบูลรักษ์นะคะ หรือว่าบ้านแดงนั่นเองนะคะเนื้องัวถือแง่คุณพ่อคุณแม่ถือโพดถือโพ นะคะ มาเบิ่งเอาแน่มีแต่ตอนงามๆนะคะงัวบ้านนะคะงัวบ้านแล้วก็เป็นงัวที่กินหญ้าเท่านั้นว่าสั่นบุญนำโชคว่า เอาโตหนุ่มโตสาวว่าสั่นไม่คุณพ่อคุณแม่ได้กินกันในราคาถูกว่าสั่นถึกจนตกใจนะคะ ผู้เพิ่นมาซื้อหั่นน่ะเอ้ามันแม่นราคานี่อยู่บ่มันแม่นงัวบ้านอีหลีบ่ว่าสั่นแต่ว่าถ้าผู้เพิ่นกินเป็นเนาะได้กินงัวหรือว่าจับเนื้องัวหรือเห็นปุ๊บนี่เพิ่นหูปั๊บทันทีเลยนะคะ ราคาถูกก็จริงแต่บอกเลยว่าคุณภาพคับจอแน่นอนนะคะ บุญนำโชคว่าขายเสียหนาไผสิไปขายเนาะขายเอานาอย่างเดียวนะคะกำไรค่อยว่ากันที่หลังว่าซั่น โอ้ยคือพากันเว้าแนวนี้เนาะอ้าวจังใดก็ฝากกำแน่นะคะ ผู้ใดที่ อยู่ในละแวกใกล้เคียงเนาะเขามาเบิงก็ได้นะคะ เนื้อสวยๆงามๆสดๆเนาะ นี่คุณพ่อคุณแม่มีหอดเสียเทียมพุ่นนี่ที่จริงเพิ่นว่าขายนี่ให้ใส่เสียเทียมเด้อว่าสั่นพุ่นน่ะนำโชคเนื้อสดอุดรธานีว่าสั่นโว้ยผู้ใดอยากรับไปเฮ็ดอีหยังสั่งราคาสั่งยอดหลายมีราคาส่งมีราคาพิเศษให้เนาะถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากได้เป็นเนื้อแดดเดียวนะคะเรียกว่า ติดตามไว้ให้ดีๆ บุญนำโชคว่า เอ้ย อยากให้คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางไกลว่าซั่น ที่เป็นแฟนคลับเฮามาตั้งแต่โดนแต่นานนี่ อยากให้ได้กินเนื้อแซ่บๆ ว่าซั่น สิเฮ็ดผลิตภัณฑ์ขึ้นมา คุณพ่อคุณแม่ บ่ว่าสิเป็นเนื้อแดดเดียวแซ่บๆ สูตรนำโชคเลยว่าซั่น บอกเลยว่าไผกินต้องติดใจว่าซั่นเด้ มีเนื้อแดดเดียวบ่ หม่ำว่าซั่น เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดหั้นนะ โอ้ย มีหลายโปรเจกต์เพิ่นเลยนะคะ เตรียมได้ดีๆ นะคะ ผู้ใดที่อยากสิลองซิมฝีมือบุญนำโชคนะคะ บอกได้เลยว่าแซ่บเลียนิ้วว่าซั่น <laughs> ปานนั้นพุ้นดี ว่าคือเว้าดีแท้นะติ เอ้า โอเคนะคะ เดี๋ยวนั้นค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยให้เพิ่นมาเว้าสู่ฟังเนาะ ถ้ามีผลิตภัณฑ์แล้วก็เดี๋ยวสิให้เจ้าของผลิตภัณฑ์เพิ่นมาเว้าสู่ฟังดอก มันจั่งสิคือซั่นดอกเนาะ มาเบิ่งตัวเลขเฮาดีกว่าคลิปนี้นะคะ ลาวพัฒนาเนาะ วันพุธที่ 20 สิงหาคม 2568 คลิปนี้นะคะ มัดรวมสี่สำนักนะคะ ก็จะมีแนวทางของอาจารย์ม่วงหวานนะคะ ปู่ซุ่มเงียบนะคะ เซียนสองห้องนะคะ แล้วก็เซียนโคราชนะคะ ในส่วนผู้ใดที่เป็นแฟนคลับอาหลงนะคะ มื้อนี้ขอหยุดพักนะคะ เพราะว่ายากงานนะคะ บ่ได้คำนวณเลขไว้เลยว่าซั่น เอาเป็นงวดวันศุกร์เด้อว่าซั่น อาหลงว่า แล้วก็ในส่วนพ่อขอนแก่นกะติดธุระว่าซั่น วันนี้ก็เลยไม่มีแนวทางมาฝาก FC นะคะ ก็รอวันศุกร์เหมือนกันเนาะ โอเคนะคะ ผู้ใดพร้อมผู้ใดไผเฮาก็เอาของผู้นั้นก่อนนั่นละ ผู้เพิ่นบ่ว่างก็บ่เป็นหยังนะคะ ถ้าเพิ่นว่างเฮาค่อยตามค่อยเอาก็ได้เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ มาเบิ่งเลย เปิดเลยนะคะ สำนักแรกเลยแล้วกันนะคะ จวดจัดฟาดยาวโลดนะคะ เดี๋ยวสิฟ้าวไปขายปาดเนื้อขายให้ลูกค้านี่ พร้อมสิเที่ยงแล้ว เพิ่นสิมาซื้อไปลาบซั่นเด้ อาจารย์ม่วงหวานนะคะ ก่อนหมู่โลดเนาะ คุณพ่อคุณแม่ นี่ ลาวพัฒนาวันนี้ของ อ.ม่วงหวานนะคะ เด่นวิ่งรูดฟันไปที่เลข 4 ค่ะ วันนี้พิเศษนะคะ เน้นหนักบนเป็นพิเศษ เน้นบนกันล่างเด้อ เซียนส่องมื้อนี้ว่าซั่น บาดที่นี้นะคะ จับสามโตมาสองหาง 914 กับ 714 ค่ะ งามอยู่ดีคุณพ่อคุณแม่ เซียนส่องว่า แนวทางของอาจารย์ม่วงหวานเป็นตาคืออยู่ดีมื้อนี้ เอาลองพิจารณาเบิ่งเนาะ หามีคนมักคือกันนะคะ ส่วนตัวจับคู่นะคะ วันนี้ อ.ม่วงหวานจับมาให้นะคะ สามคู่เด่นก็คือ 14 74 94 ค่ะ แล้วก็มีอีกสี่คู่กันนะคะ คู่รองเนาะ รองไปที่ 34 04 64 แล้วก็ 84 ค่ะ วันนี้นะคะ ได้ตัวเลขมาตามนี้นะคะ ชอบจัดขัดผ่านนะคะ แคปหน้าจอกันได้เลยนะคะ อย่าฟ้าวตัดสินใจ เหลืออีกสามสำนักในคลิปนี้ค่ะ โอเคนะคะไปต่อกันนะคะกับแนวทางของปู่ซุ่มเงียบกันเลยเนาะ เลขลาววันนี้ของปู่ซุ่มเงียบนะคะเด่นวิ่งรูดฟันไปที่2กับ6ค่ะ แต่ถ้าเสียเลือกฟันเม็ดเดียวโตเดียวเพราะเสียไปวิ่งไปรูดแล้วจะรอดนี่คือมือนี้เน้นไปที่เลข2ค่ะ ฝาก3โตมา1หาง4 2 6ประสัน แล้วก็จับคู่มากก็มี2 4 2 6 2 1 2 2 6 1ค่ะ พร้อมเน้นหนักอัดได้อัดหนักๆประสัน2หางแขนๆคือเลข24กับเลข26นะคะปูรู้สึกว่าเป็นตะคือเป็นตะมาแห้งกว่าหมู่ประสันเด้เนาะและก็ข้างล่างนี่คือ3ตัวมาตัวนะคะวันนี้ได้มาก็มีเลข2เลข6แล้วก็เลข1ค่ะ แคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่นะคะสวยงามตามทองเรื่องอยู่นะคะปู่ซุ่มเงียบนี่ก็ไว้ว่างใจบ่ได้นะคะปั๊บแปะแม่นเข่าแม่นเพอแม่นแตกโลดนะคะเน้นตัวใดกับมาตัวนั้นโลดเนาะหวังว่ามือนี้นะคะจะพา FC โชคมานกันอีกเนาะ โอเคไปต่อกันนะคะสำนักที่3นะคะแนวทางของพ่อเซียนสองห้องนะคะมือนี้บอกเลยว่าคัดเน้นพิเศษให้แล้วว่าสั่น นี่ เด่นวิ่งรูดไปที่8กับ6ให้เลข3ตัวมา1หาง9 8 6นะคะส่วนเลข2ตัวเลขจับคู่นี่จับมาโหลด3หางแขนๆนะคะ8 6 9 6 9 8ว่าสั่น จับมาให้แค่3หางนะคะเอาแบบวัดใจกันไปโลดถือกระถือบ่ถือกระสร้างนะคะบ่เสียใจว่าสั่นพอเสียสองห้องว่าเนาะ <laughs> เสียใจนิดหน่อยนะคะว่าถือกับบ่แม่นว่าบ่เสียใจก็เสียใจนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามัน ลงทุนน้อยนะคะมันมีโตน้อยเนาะ อ้าวโอเคนะคะปิดท้ายนะคะสำนักที่4เนาะคลิปนี้มี4สำนักนะคะกับแนวทางของเซียนโคราชค่ะ นี่ ลาวพัฒนาวันนี้ของเซียนโคราชนะคะเด่นวิ่งรูดคือ5กับ6หลักร้อยเมื่อนี้มีเลข2เลข3เลข5เลข6เซียนโคราชเน้นไปที่เลข3กับเลข6นะคะ ส่วนเลขจับคู่นะคะให้มากก็มี5 6ค่ะ2 3 9 8 8 5 2 6 2 5 2 8 9 3 6 3 5 3ค่ะ เน้นพิเศษ6หางนะคะ คู่เด่นก็ว่าได้เนาะเด่นไปที่5 6 2 3 9 8 2 6 2 5และ28ค่ะ มีเลข26คือกันอยู่ที่นี่แม่นบ่นี่มีอีหลีตัวล่ะมีคือของปู่ซุ่มเงียบเนาะ ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ และกับเซียนโคราชฝากเลข3โตมานะคะ689โอ้ยแม่งนี่ก็ได้ 628 693 683 685 และ 385 นะคะ ส่วนเลข4ตัวมื้อนี้ฝากมาหนึ่งหางก็คือ 2628 ค่ะ นี่ก็คือแนวทางวันนี้ของเซียนโคราชค่ะ แคปเจอได้เลย แคปหน้าจอนะคะ อ้าว โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ ครบแล้วนะคะ 4 สำนักค่ะ คุณพ่อคุณแม่ จังใดก็ฝากติดตามอีกหนึ่งสำนักที่ดีที่เด็ดของเฮาเนาะ พ่อเซียน เอ้ย พ่อผู้เฒ่านำโชคนะคะ ที่จริงโทรไปแล้วล่ะ พ่อไปซื้ออะไรในเมืองนะคะ กะเดี๋ยวเครือกลับถึงบ้านแล้วสิกิ่งกลางมาหาว่าซั่น ก็เลยมาเฮ็ดคลิปเลขรวม เลขลาวรวมลงให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันก่อนนะคะ จังใดมื้อนี้นะคะ ผู้ใดสิลงทุนเนาะ หรือว่าลงทุนไปแล้วก็ดี ว่าสิเป็นลาวเป็นน้อยเป็นสามาคอกสามัคคีหรืออิหยังก็แล้วแต่นะคะ ลงทุนอะไรไว้ขอให้ทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่นะคะ สมดังปรารถนานะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ รวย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  รวยรับทรัพย์นะคะ รวยแล้วนะคะ ผู้ใดที่อยากถืกเลขก็เดี๋ยวค่อยลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งเนาะ แต่ถ้าผู้ใดอยากงามในตอนนี้ คุณพ่อคุณแม่ขอฝากอีกแน่นะคะ ครีมหน้าสวยหน้าใส ครีมความสวยความงามของเรานั่นเองนะคะ ไผที่เป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำ ผิวหน้าหมองคล้ำ หน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ อยากได้ครีมดีๆไปใช้นะคะ ให้ตัวเอง ทำให้หน้าขาวจูนพูน สว่างกระจ่างใส อยากฝ้าหายกระหาย ติดต่อมาหาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ เซียนส่องลงเบอร์ให้ทุกคลิปละ เป็นทั้งเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ทักมาสอบถามก่อนก็ได้ หรือสิมาสั่งซื้อก็ได้ ได้เบิดนะคะ เพราะว่ามีของพร้อมส่งสแตนบายตลอดเวลานะคะ ครีมของเซียนส่องจะมีครีมกลางคืนที่เน้นก็คือตัวสีเขียวนะคะ ทาก่อนนอน ตัวนี้เป็นหลักเลยห้ามขาดนะคะ ใส่ติดต่อกัน 2-4 กระปุก มีผลลัพธ์ให้เห็นแน่นอนนะคะ หน้าเบิ่งขาวใสขึ้น ฝ้ากระเบิ่งจางลงเนาะ 2 กระปุก 550 ส่งฟรี 3 กระปุก 800 ส่งฟรี 4 กระปุก 1000 ส่งฟรีนะคะ อันนี้คือตัวหลัก ถ้าผู้ใดอยากได้ตัวเสริมนะคะ เซรั่มค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เซรั่มนะคะ ตัวนี้จะไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ครีมเห็นผลไวยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มสรรพคุณมา ผู้ใดที่มีฮอยตีนกาหน้าเหี่ยวย่นนะคะ เอาตัวนี้ใส่แล้วหน้าเต่งตึงเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือกันแดด ขาดบ่ได้คือกัน ไผบ่มีกันแดดดีๆใส่ เอาตัวนี้ไปลองเบิ่งนะคะ กันแดดผสมรองพื้น SPF 50 PA บวกบวก ทาปุ๊บกันแดดปั๊บ แถมหน้าขาวใสขึ้น 1-2 ระดับทันทีเลยนะคะ โอ้ คือเว้าดีแท้ว่ามื้อนี้ <laughs> ยองเจ้าของก่อน <laughs> บ่ติดบ่ขัดเลยวันนี้ โอ้ย มันใช้ดีนะคะ ใช้ดีใช้เองนะคะ ก็เลยพูดได้เต็มปากนะคะ ว่ามันดีจริงๆ เนาะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เซียนส่องลงเบอร์โทรไว้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและก็เบอร์ไลน์เนาะ 0940292674 0940292674 ค่ะ นะคะ ฝากไว้หน่อยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ